ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร เมื่อกี้ก่อนที่จะขึ้นเบรกเนี่ยเราก็คุยกันก่อน แล้วก็มีคำพูดคำหนึ่งที่ผมพูดไปกับคุณโกะแล้วก็คุณอ้อ
ครับ
ว่าของปลอมทำไงก็ไม่สำเร็จหรอก
ใช่ครับ
ใช่
มันอยู่ไม่ได้
ยังไงมันก็ไม่เหมือนของจริงอ่ะ
อยู่ไงก็ไม่ได้ไม่ทน มีบางคนพยายามครับเอาปลีกล้วยไปตัดแล้วเอาหนามมาใส่แล้วบอกขายเป็นกระบองเพชรท่านผู้ชมคิดดูดิทำได้ไง
ใช้ปีกล้วยแล้วก็เอาหนามมาปัก
ใช้ปลี แล้วก็บอกว่าเป็นกระบองเพชร
ที่เขาจับได้เพราะว่าเวลาโดนลมแล้วมันดำฮะมันเหี่ยวก็เลยรู้
เฮ้ยคุณขายของนั้นได้ไงวะ
ไม่ใช่หนู
อ๋อไม่ใช่คุณเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วใครจะโง่ซื้อปลีกล้วยคุณวะ บ้าไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องราวของของจริงร้านนี้ชื่อว่า Portobello
Portobello
Portobello เนี่ยนะครับพอฟังชื่ออย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่ร้านอาหารไทยแน่นอน
ครับ
แน่นอนครับ
เป็นร้านบาร์บีคิวนะ
เป็นร้านสไตล์อังกฤษเป็นอังกฤษชนบทนะครับร้านจะเป็นขาวๆสวยๆเลยอยู่ใกล้บ้านผม
ร้านขาวๆสวยๆสไตล์อังกฤษอยู่ใกล้บ้านคุณ
จริงๆเป็นสไตล์อังกฤษอยู่ใกล้บ้านผม
ไปอยู่ผิดที่ซะแล้วน้องเอ้ย
โอ้โหจอย
ไปอยู่ใกล้บ้านไอ้นี่อันนี้มันกินแหลกเลยสิฮะ วันนี้เขาจะมาสอน Portobello จะมาสอนเมนูที่ชื่อว่า Barbecue Pork
Rib
Ribs Pork ribs ก็คือพูดง่ายๆว่าซี่โครงหมูนั่นเอง pork ribs ก็คือซี่โครงหมู
คืออยากจะบอกน้องๆที่กำลังศึกษาเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ribs
โอ้โห
เออ
เนี่ย ribs เนี่ย
อ่า
นะ ribs เนี่ยนะครับมันจะเป็นแท่งๆเราหมุนออกมาปุ๊บแล้วเราก็ทาปาก
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันลิปสติกครับ
อ๋อครับผมขอโทษครับผม
พี่ครับโทษนะฮะให้เกียรติเฉพาะนิสัยให้เกียรติเสียงด้วยเลยฮะ
โอ้ครับผม
เออ ใช่พอตอนนี้ขนาดไม่เห็นหน้าแล้วคนก็ยังเกลียดเสียงเลยเห็นไหม
ครับผม โอ้ย
ดูดิท่านผู้ชมครับเรามาดูว่าเขาทำกันอย่างไรกับ barbecue pork ribs ของเขาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสศินาเลียบจันทร์จากร้าน Portobello ครับ
พี่โอเชิญครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะโอ้เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ขา Portobello เนี่ยทำไมตั้งชื่อนี้ก่อนอื่นเลย
ทั้งโอและคุณน็อปค่ะที่เป็นเจ้าของร้านเราเคยอยู่ที่อังกฤษกันมาก่อนค่ะแล้วก็
หมายความว่าคุณโอเคยอยู่อังกฤษไปทำอะไรที่อังกฤษ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นนักเรียนค่ะ
เป็นนักเรียนเรียนอะไรไปเรียนอะไร
ใช่ค่ะ คุณน็อปเนี่ยไปเรียนตั้งแต่สมัย high school แล้วค่ะแต่ว่าโอเนี่ยไปเรียนตอนปริญญาตรีปริญญาโทค่ะ
เดี๋ยวคุณน็อตใช่ไหม
คุณน็อปค่ะ
น็อกน็อก
น็อปค่ะ NOB น็อปค่ะ
อ๋อน็อปน็อปคุณน็อป
ค่ะใช่ค่ะ
คุณน็อปเป็นอะไรกับเรา
สามีค่ะ
อ๋อ ร้านนี้เป็นร้านของคุณน็อปกับคุณโอไปเรียนกันอยู่ที่อังกฤษแล้วยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็เราชอบค่ะ จริงๆแล้ว Portobello เป็นถนนที่เราชอบสไตล์ที่เราอยู่แบบนั้นนะคะ
ครับ
เราก็เลยมีความฝันว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยเราอยากมีที่ที่เราให้ความรู้สึกเหมือนตอนเราอยู่ที่อังกฤษ ก็เลยทำร้านสไตล์ English Cottage เกิดขึ้นค่ะ
โอ้ดีมากขายอะไรเป็นหลักครับ
ค่ะ อาหารที่ขายโดยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารฝรั่งค่ะ แต่ว่าเราเข้าใจว่าคนไทยคงทานอาหารฝรั่งไม่ได้ทุกมื้อนะคะ ก็จะมีอาหารไทยเข้าสอดแทรกเข้ามาด้วยค่ะ
แบบอาหารไทยง่ายๆสอดแทรกเข้ามาเพื่อการเลี่ยนว่าง่ายๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ให้ด้วยร้านเปิดไปกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้น่าจะย่างเข้าปีที่11แล้วค่ะ
11 ปี11 ปี
ค่ะ
นาน
ได้รับการตอบรับเรื่องเกี่ยวกับอาหารดีไหมฮะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นต้องบอกว่าเป็น loyalty มากๆค่ะเพราะว่าร้านเราอย่างที่บอกว่าไม่ได้อยู่ในเมื่อกี้ที่พี่อ๊อบอกอยู่แถวบ้านพี่อ๊อค่ะ
โอ้โห
เออ
ร้านแบบว่าไม่ได้อยู่ในทำเลที่ควรอยู่เลยอะ
ใช่ค่ะเป็นอยู่ในทำเลที่ไม่ได้ควรอยู่เพราะว่าเราต้องการให้มีป่าในเมืองนะคะมีสวนสวยๆในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าต้องตั้งใจมาค่ะ
อืม ครับ
ลูกค้าก็ส่วนใหญ่จะติดใจกันทุกคนทั้งบรรยากาศแล้วก็อาหารค่ะ
เมนูวันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งลูกค้าติดใจมากๆเลย
ค่ะ
คือสำหรับร้านเนี้ยไม่ใช่ว่า
นะครับ
ขอโทษฮะไม่ใช่ว่าอยู่ริมถนนแล้วเห็นไปเฮ้ยสวยดี
ใช่ใช่ใช่
ไม่
แวะหน่อยไม่ใช่
ไม่ใช่
คือจะไปร้านเนี้ยคุณผู้ชมต้องตั้งใจฉันจะไปร้านนี้เพื่อไปกินร้านนี้
ถูก
ค่ะ
เราจะปักหมุดไว้ให้ท่านเลย Portobello แล้วท่านลองดูแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่เกษตรนวมินทร์อ่ะ
เมนูที่จะสอนกันวันนี้ คือ barbecue pork ribs
ค่ะ
ครับ
หรือว่าซี่โครงหมูนั่นเอง
ซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวค่ะ
ผมเนี่ย มาทำให้ท่านผู้ชมดู แต่ไม่ได้คิดให้ท่านผู้ชมทำนี่พูดก่อนเลยตรงๆอันนี้สอนทำอาหารเนี่ยเพียงอยากจะบอกให้ดูว่าอาหารพวกนี้หนึ่งไม่ได้ทำง่ายใช้เวลาน้อยเป็นอาหารที่ทำยากมากๆแล้วก็ใช้เวลามากบางเมนูที่ผมมาแล้วก็สอนกันไปอย่างเช่นไม่นานนี้กุ้ง
ครับ
กุ้งผัดเกลือ
ก้ามกราม
ผัด
ทอดเกลือใช่ไหมก็เรียกทอด
ทอดเกลือ
ทอดเกลือ
เกลือนะ นั่นง่ายมากๆได้10 คะแนนเต็มอันนั้นนะแต่มันอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งโอ้โหใครทำได้นี่ก็ มหัศจรรย์มนุษย์อ่ะคือต้องตั้งใจจริงอ่ะไปดูกันเลยเขาทำกันอย่างไร
ค่ะ
Barbecue pork ribs ร้านเขาครับท่านผู้ชมดูร้านกันแล้วกันฮะเขาตั้งใจจริงฮะตั้งใจให้มันเป็น English Garden และตั้งใจให้มันสวยงามให้มันอยู่สบายๆแล้วก็ร้านอย่างที่คุณอ้อพูดทุกอย่างเลยขาวๆที่สามีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมเริ่มต้นครับ
เราใช้หอมใหญ่สับนะคะจำนวน5กิโลค่ะตามด้วยใบไทม์สับนะคะอีก100กรัมค่ะจากนั้นจะเป็นโรสแมรี่สับค่ะอีก100กรัมนะคะทั้งหมดลงไปคลุกด้วยกันค่ะใบทาร์รากอนนะคะอีก100กรัมค่ะจากนั้นจะเป็นพริกไทยบดละเอียดนะคะจำนวน50กรัมค่ะ
ครับ
แล้วก็จะตามด้วยน้ำมันมะกอกนะคะอย่างดีจำนวน500 ml ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้คลุกเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็จะตามด้วยซอสมะเขือเทศจำนวน1กิโลค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศสับละเอียดค่ะจำนวน2กิโลต้องใช้ทั้งคู่เพราะว่าเราต้องการรสชาติความหวานจากซอสและต้องการเนื้อจากมะเขือเทศค่ะและตามด้วยมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ200กรัมค่ะ
ครับ
ปรุงรสเล็กน้อยด้วยผงอโรมาตค่ะจำนวนประมาณ100กรัมนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง1กิโลใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะต้องการความหอมนะคะ
ครับ
แล้วก็กลบกลิ่นคาวนะคะของเนื้อหมูด้วยไวน์แดงเล็กน้อยค่ะก่อนจะปรุงความหอมด้วยกลิ่น smoke ที่จะได้ความอารมณ์เหมือนความรู้สึกเหมือนย่างเตาถ่านค่ะ
ครับ
แล้วก็คนซอสนะคะให้เข้ากันค่ะเมื่อซอสเข้ากันดีแล้วเรานำซี่โครงหมูนะคะที่เราเตรียมไว้จำนวนประมาณ5แผงนะคะต่อ1 portion ที่ร้านจะใช้เนื้อหมูจากเจ้าประจำเท่านั้นเพราะว่าจะทราบดีว่าเราใช้เนื้อหมูไม่ที่มีอายุไม่สูงจนเกินไปนะคะ
ครับ
จากนั้นหมักแล้วก็เก็บแรปทิ้งไว้นะคะประมาณ1คืนค่ะในตู้เย็น
นี่หนึ่งคืนผมเลิกตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคืนผ่านไปครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะวันรุ่งขึ้นนะคะเราจะนำซี่โครงหมูที่หมักซอสไว้นะคะนำมาใส่หม้อนึ่งหรือว่าเราเรียกกันว่าหม้อตุ๋นนะคะใส่ลงไปทุกชิ้นเลยนะคะพร้อมกับเทน้ำซอสทั้งหมดลงไปค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราจะเติมด้วยน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่าค่ะจำนวน1ลิตรค่ะตั้งไฟอ่อนๆค่ะปิดฝาตุ๋นไว้เลยค่ะ3ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ขั้นตอนนี้เราจะได้ซี่โครงหมูที่สุกและเปื่อยขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ
แยกเนื้อออกมาเลยค่ะขั้นตอนนี้จริงๆถามว่านำมาทำต่อได้ไหมยังไม่ได้นะคะเราต้องไปห่อไว้ในถุงสูญญากาศเพราะว่าตอนนี้เนื้อหมูในซี่โครงเนี่ยเปื่อยมากแล้วเราต้องไปแพ็คไว้เพื่อให้เนื้อหมูมีความ firm แต่ยังเปื่อยอยู่
ครับ
แล้วถึงจะเอาไปแช่เย็นเก็บไว้อีก1คืนค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าทำสุญญากาศเสร็จแล้วเอาไปแช่อีกหนึ่งคืนนี่คือคืนที่สองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อให้มัน
ครับ
firm ค่ะ
ครับ
พอถึงเวลาเสิร์ฟจริงๆนะคะเรานำซี่โครงที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะออกมานะคะแล้วเรานำน้ำซอสเมื่อกี้นี้ที่เราตุ๋นใช่ไหมคะ
ครับ
นำมาเคี่ยวต่อค่ะอีกประมาณ1ชั่วโมงให้น้ำซอสมันเข้าเครื่องอะค่ะมีความเข้มข้นจนมันหนืดเลยนะคะเราค่อยนำน้ำซอสนั้นมาราดที่ซี่โครงที่เราจะทำการอบ
ครับ
เพื่อให้มัน juicy นะคะแล้วก็รสชาติเข้มข้นขึ้นมาอบประมาณ180ค่ะประมาณ 10-15 นาทีนะคะไฟ180แล้วก็เสิร์ฟค่ะ
จัดจานเลี้ยงเรียบร้อยอย่างนี้เป็นอันเสร็จสิ้น Barbecue pork ribs ครับ
ค่ะ
คุณเลิกตั้งแต่ตอนไหนครับ
โอ้ตั้งแต่หมักหนึ่งคืนแล้วล่ะครับผม
หมักคืนแรกเลิกเลยใช่ไหมคุณเลิกตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก่อนหมักด้วยซ้ำ
ก่อนหมัก
<laughs> ก่อนหมักเลย
ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการทำงานแบบนี้ถ้าคนมันไม่รักจริงๆอ่ะหรือพ่อครัวไม่ได้มีใจให้จริงๆ
ทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
พ่อครัวนี้ก็คือสุดยอดเลยนะฮะ ที่เขาพูดเรื่องซี่โครงหมูอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมที่บอกต้องเจ้าประจำคืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมหมูแก่กระดูกมันก็ไม่อ่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและเนื้อมันก็แตกต่างไปเพราะฉะนั้นคนที่เขาซื้อของพวกนี้เขาจะมีเจ้าประจำของเขา
ค่ะ ใช่
ครับ
แล้ว
ค่ะ
แล้วบอก
หมูต้องได้อายุจริง
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าฉันต้องการเอาไปทำ pork ribs นะฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
ต้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะส่งอย่างนี้ให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนดีๆอย่างนี้ในสังคมมีอยู่เมื่อมีอยู่ก็มีเจ้าดีๆอย่างนี้ที่บอกเลยโอ้โหวันนี้มีนี่ดีมากเลยนะอย่างนี้อย่างนี้แต่วันนี้มันเยอะกว่าที่เธอสั่งนะ
ค่ะ
เธอจะเอาเก็บไว้ไหมพอเขาบอกดีมากก็เก็บ มันธรรมดาหรือไม่บางทีมันน้อยวันนี้โทษทีมันไม่มีดีจริงๆนะโอ้แต่มันมีอย่างนี้อย่าง
ค่ะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
นี้เธอจะเอาไหม
ค่ะ
ไม่เอาเอาเท่าที่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกว่ากระบวนการพวกนี้มันจะทำออกมาได้ท่านผู้ชม มันแสนจะลำบากผมถามคำเดียวเท่านั้นเองคุณน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ
ที่อังกฤษใช้น้ำตาลทรายแดงด้วยเหรอ
<chuckles> ที่อังกฤษว่ามีน้ำตาลทรายแดงค่ะนอกจากไม่มีน้ำตาลกัดมีน้ำตาลกัดสีแล้วไม่กัดสีแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงค่ะถึงจะหายากหน่อยแต่มีค่ะ
แล้วเขา เหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วที่คุณบอกว่า <coughs> น้ำมันมะกอกคุณต้องดีต้องแบบดีไอ้คำว่าดีของคุณคืออะไร
ค่ะ คือจริงๆแล้วอะค่ะตัวน้ำมันมะกอกอะค่ะมันมีหลายเกรดใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมั่นใจว่าเป็นเกรดของการที่ใช้ในการหมักตัวน้ำมันมะกอกเองก็มีหลายประเภทที่
เกรด
ครับ
เราเคยเห็น Extra Light Light เอามาใช้ทอดใช้ผัดเราต้องเลือกน้ำมันมะกอกให้ถูกต้องกับอาหารที่เราทำค่ะ
บ้าไปแล้วนะ
<chuckles>
เพื่อป้องกันความบ้าครับ กินก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
โห
โอ้โหท่านผู้ชมผมเห็นแล้วผมบอกได้เลยอันนี้มันเป็นหนึ่งจานเวลาจัดจริงๆประมาณนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ portion เท่ากันกับที่เสิร์ฟที่ร้านค่ะ
ห้าซี่โครง
โอ้โห
ถ้าพุทธพอชั่นเท่ากันกับที่เปิดนี่ก็คือหมายความว่าเอาไว้กินกลางได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอาไว้กินกลางได้
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างนี้เท่าไหร่
ราคาทั้งหมด 450 บาทค่ะต่อ1
โอ้โห
portion ค่ะ
ตายแล้ว
แชร์กันได้เป็น Family Dinner ค่ะ
ตายแล้วถ้า 450มันถูกมาก
<chuckles> ค่ะ
อือหือ
คือเมนูนี้นะคุณผู้ชมครับคือตัวซี่โครงที่เป็น
ๆดิ
ribs ที่เราเรียกกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วมีเนื้อติดๆอยู่อย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวซอสเนี่ยคือเป็นซอสบาร์บีคิวที่เป็นไม้ตายของเขาเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเวลากินเมนูนี้ต้องขออนุญาตใช้มือจริงๆครับมันไม่สามารถผมอะไม่สามารถเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับเขาไม่สามารถแต่ถ้าตัดกล้องมาทางนี้ผมสามารถครับ
จะไม่ทำได้อะ
นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงต้องใช้เนื้อหมูจากเจ้าประจำจะเห็นว่าซี่โครงเรามีเนื้อ
จริง
คือเนื้อนุ่มค่ะแล้วก็เนื้อเยอะค่ะเนื้อแน่น
โหอร่อยจริงๆไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เนื้ออย่างเดียวฮะมันรสชาติของคุณ
<chuckles>
ซอสอะ
<chuckles> โรสแมรี่ค่ะ <chuckles>
คุณผู้ชม ไม่แปลกใจว่าทำไมไม่มีซอสจิ้มไม่มีอะไรให้
ไม่จำเป็นค่ะ
มันนัวอยู่ในของมันแล้วนะฮะ
ใช่
ร้านนี้ครับ
โอ้โหบ้าน Portobello
โพโต Portobello นะครับ barbecue pork rib นะฮะเมนูนี้อาหารฝรั่งนะคุณผู้ชมแต่บอกได้เลยว่าถึงใจถูกใจรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
สุดยอด
พี่โอ๋ครับหนูอาจจะไม่ได้กินอาหารฝรั่งอร่อยๆหนูอาจจะได้กินมาเยอะแหละแต่ว่าที่หนูกินแล้วหนูถูกใจเป็นเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันซอสอร่อยมาก
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญร้านนี้นะดีทุกอย่างคุณผู้ชม เสียอย่างเดียวน้ำมะนาวก็ให้น้อยมาก
เดียว ไม่ใช่คุณกินหมดไปแล้ว แล้วก็เนื้อเขานะคุณผู้ชมครับมันไม่ได้ยุ่ยจนเละทั้งหมดนะสิ่งที่เขาทำในการที่เอาเป็นสุญญากาศเข้าไปเพื่อให้เนื้อมัน firm มันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะมันมีความเปื่อยแต่ไม่ยุ่ยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศศินาขอขอบคุณ Portobello ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเขาพูดกันเยอะแล้วผมไม่อยากจะพูดผมขอพูดคำเดียวท่านเอง ผมไม่เคยนึกว่าคนไทยไทยแท้ๆด้วยพ่อครัวเนี่ยเป็นคนไทย
ใช่ค่ะ
ชื่อ
คุณน็อปค่ะ
เนาะ
น็
นับ
น็อปค่ะ
อป จะทำได้แบบนี้ไม่เชื่อจริงๆท่านผู้ชมไปทานเถอะแล้วท่านจะบอกว่าของเขาดีจริงๆเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ มาดูเรื่องประโยชน์ของเมล็ดแฟลกซ์กันดีกว่าเมล็ดแฟลกซ์หรือที่รู้จักกันว่าเมล็ดลินิน
ช่วยควบคุมความดันเลือดให้ปกติจึงช่วยป้องกันโรคหัวใจครับ
อร่อยมาก
หมายถึงเมล็ดแฟลกเหรอครับ
ใช่
ไม่ทราบไอ้นี่ <laughs> แกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่ครับ
อร่อย
แกงคั่วหอมมากเลยอ่ะ
ใครก็กินได้
ผมบอกคำเดียวเลยผ่าน
พริกแกงเขาแบบ
โอ้โหอร่อยมาก
อร่อยพริกแกงอร่อยคุณผู้ชม
เป็นคาเฟ่ที่สวยด้วย
ใช่สวยเหมือนเจ้าของค่ะ
แล้วก็ทำแบบเท่ๆ